One News ตรงไปตรงมา
เช้าๆแบบนี้นะคุณผู้ชมเอ้ยไม่อยากจะตื่นมาทำงานเลยขอบอกแถมขับรถออกมาทำงานก็ต้องมาเจอกับรถติดแงกอีกแม่ณจุดนี้อยากได้กาแฟสดสักแก้วจุงเบย พูดถึงกาแฟกาแฟก็มาขอยิบตังแผล ไอ้ตำรวจไว้ไม่ใช่ตำรวจแม่แล้วไงมาเดินขายกาแฟกลางถนนงี้ ดูสิคุณผู้ชมเดินกันเพ่นพ่านไปหมดทั้งหมดนี้เป็นตำรวจจากสน.หัวหมากที่เขามาเดินแจกกาแฟให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ขับรถมาทำงานในยามเช้าเพราะเกรงว่าอาการง่วงอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของกองบัญชาการตำรวจนครบาลทำดีทำได้ทำทันที
อย่างที่บอกว่าเช้าวันนั้นก็แบบท่านไม่อยากทำงานเลยนะครับเราก็เลยคิดว่ากาแฟสดนะครับจะเป็นสิ่งที่สามารถจะเป็นสื่อถึงความห่วงใยได้นะครับว่าได้ดื่มกาแฟสดจากที่ตำรวจที่ส่งมอบให้ความสุขในตอนเช้าแล้วเนี่ยนะครับดื่มแล้วจะได้สดชื่นนะครับกระปรี้กระเปร่า
เห็นเป็นกาแฟแจกแบบนี้อยากคิดว่ารสชาติจะจืดชืดนะคุณผู้ชมพี่ๆตำรวจเขาใช้กาแฟสูตรเดียวกับร้านค้าสวัสดิการครอบครัวตำรวจที่สน.หัวหมากตื่นมาก็จะเตรียมกันตั้งแต่เช้าเพื่อความสดใหม่แถมยังมีขนมปังร้อนๆเอาไว้รองท้องเพื่อรถติดอีกด้วย จัดเตรียมเสร็จก็ต้องออกมาเดินแจกกันตามสี่แยกไฟแดงแบบนี้แหละคุณผู้ชมทั้งรถยนต์ไปจนถึงรถเมล์ขึ้นลงขึ้นลงกันไม่ได้หยุดหย่อนหลายคนตอนแรกก็ดูเคอะเขินๆนะคุณผู้ชมนี่มาแอบวางยาอะไรฉันหรือเปล่าเนี่ยแต่พอได้กินแล้วแม่วางไม่ลงเชียวนะ สำหรับใครที่อยากแวะไปชิมกาแฟฝีมือพี่ๆตำรวจสน.หัวหมากฟังไม่ดีงานนี้อาจมีพลาดเขาแจกกันเฉพาะเช้าวันจันทร์เท่านั้นถ้าไปผิดวันอันนี้ก็ไปเสียสตางค์กินเองที่สน.นะคุณผู้ชม
One News ตรงไปตรงมา